จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงฟัง ฉันรู้ดี เธอนำทางฉันมาถึงจุดนี้ ด้วยคำสั่งและความรู้สึกเกี่ยวกับเงินที่ฉันป้อนให้เธอได้รับรู้ ในอดีตที่ผ่านมา ย้อนไปในวัยเด็ก ฉันมีประสบการณ์เกี่ยวกับเงินไม่ดีนัก ซึ่งเธอก็รับรู้มัน และทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำๆมาถึงปัจจุบัน จิตใต้สำนึกของฉัน ตั้งแต่เด็กและเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เธอรู้ดี ฉันถูกสอนว่าเงินนั้นหายาก ฉันต้องประหยัด และระมัดระวังในการใช้จ่าย ต้องขยันทำงาน ต้องเรียนหนังสือเก่งๆ ถึงจะได้งานดี มีเงินเยอะๆ ฉันถูกสอนมาอย่างนี้ เธอรู้ดี และดูเหมือนว่าเธอเองก็สับสนว่า หากเรียนหนังสือเก่ง และทำงานดี มีเงินเยอะ เงินนั้นจะยังหายากและต้องประหยัดอยู่อีกหรือ ฉันไม่เข้าใจ และเธอเองก็คงสับสน ด้วยเหตุนี้ เธอจึงนำพาฉันมาพบกับการทำงานหนัก และเก็บเงินไม่อยู่ หรือมีเงินไม่พอใช้อยู่ตลอดเวลา เมื่อได้เงินมา มันเหมือนมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ ทำให้มีเหตุต้องผลักเงิน ปล่อยเงินให้ไหลออกจากกระเป๋าตลอดเวลา เท่านั้นยังไม่พอ ด้วยความรู้สึกว่าเงินนั้นหายาก ทำให้การลงทุนแต่ละครั้งไม่ค่อยได้กำไร หรือได้กำไรน้อยมาก นี่คือสาเหตุจากข้อมูลที่ฉันและเธอได้รับเกี่ยวกับเงิน จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงรับเอาอำนาจจากพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หรือพระเจ้าสากล มาจัดการแก้ปัญหาการเงินให้ฉันในบัดนี้ทันทีเลย ฉันเชื่อว่าปัญหาการเงินและปัญหาอื่นๆของฉันจะผ่านพ้นไป มันกำลังได้รับการแก้ปัญหาจากอำนาจเบื้องบน ซึ่งก็คือพระผู้เป็นเจ้าที่เป็นกลางและมีอำนาจสูงสุด และเป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายดายผ่านความชาญฉลาดล้ำลึกของจิตใต้สำนึกของฉัน ฉันได้ปลดเปลื้องปัญหาการเงินและปัญหาทั้งมวลทุกชนิดออกไปจากชีวิตฉันแล้วในตอนนี้ จิตใต้สำนึก เธอจงฟัง นับจากนี้ ฉันต้องการไปต่อ จากนี้เป็นต้นไป ฉันต้องการให้สถานะการเงินของฉันแข็งแกร่ง มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินไหลมาทุกทิศทาง มีเงินไหลมาอย่างง่ายดายโดยไม่คาดฝัน และไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันรู้ดีจิตใต้สำนึก เธอจงฟัง ฉันรู้ว่าจักรวาลมีเงินเหลือเฟือ พระเจ้ามีเงินจำนวนมากให้กับทุกคนอย่างไม่จำกัด ฉันขอมอบหน้าที่ในการดึงดูดเงินให้เธอจัดการ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะมอบหนทางที่ง่ายดายแก่เธอ ให้เงินจำนวนมากมายมหาศาลไหลเข้ามาสู่ฉันทุกทิศทาง ตลอดเวลาแม้กระทั่งยามที่ฉันนอนหลับ จิตใต้สำนึก ฉันต้องการเงินหกล้านบาทภายในสามเดือน ฉันมีความสุขอย่างยิ่งที่มีเงินจำนวนดังกล่าว และฉันเชื่อว่าพระเจ้าก็รับรู้คำร้องขอของฉัน ฉันรู้ว่าจิตใต้สำนึกของฉันมีความชาญฉลาดที่จะเปิดเผยช่องทางแห่งเงินให้ปรากฏ พระเจ้าเบื้องบนได้รับคำร้องขอของฉัน และกำลังจัดการให้ฉันแล้วในตอนนี้ อะไรที่ฉันต้องการซื้อไม่ว่าจะมีราคาเท่าใด เงินจำนวนนั้นจะถูกจัดหามาโดยพระเจ้าเบื้องบนผ่านจิตใต้สำนึกของฉัน จิตใต้สำนึก เธอจงแสดงอำนาจของพระเจ้าเบื้องบนออกมา พระเจ้าจะวิวรณ์ผ่านเธอ เพื่อบอกหนทางที่จะทำให้เงินไหลมาสู่ฉันทุกทิศทาง เธอจงดลใจให้ฉันตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องในทุกกิจกรรมที่ตัดสินใจ ขอให้บอกฉันให้ตัดสินใจที่ถูกต้องในการทำงานและการลงทุนทุกครั้งไป จงกระซิบฉันว่าฉันควรทำสิ่งใดเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย จิตใต้สำนึกจงฟัง เธอจงนำทางฉัน จงทำให้ความร่ำรวยเป็นของฉัน จงทำให้ความสำเร็จเป็นของฉัน จงทำให้ความสุขและความยินดีปรีดาเกิดแก่จิตใจฉัน ฉันเปิดรับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา จิตใต้สำนึก ฉันคือบุคคลที่ได้รับการเอาใจใส่ให้มั่งคั่งร่ำรวยสถานเดียวจากพระเจ้าเบื้องบน พลังอำนาจแห่งพระผู้สร้างจักรวาลกำลังส่งพลังชีวิต พลังแห่งความมั่งคั่ง พลังแห่งความสุขมาสู่ตัวฉัน จิตใจฉันเปิดกว้างและเปิดรับถึงพลังงานแห่งความมั่งคั่งอย่างเหลือเฟือ และความร่ำรวยอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จิตใต้สำนึก ฉันเชื่อมั่นว่าพระผู้เป็นเจ้าจะเพิ่มจำนวนเงินในกระเป๋าของฉัน และจะเพิ่มจำนวนเงินในบัญชีธนาคารของฉันอย่างมากล้นทั้งในขณะนี้และตลอดไป จิตใต้สำนึก เธอจงฟัง เธอจงจัดการด้วยอำนาจอันชาญฉลาดของเธอ ซึ่งพระเจ้ามอบให้ เธออยู่ในตัวฉันเท่ากับพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน เธอจงนำเงินจำนวนมากมายมหาศาลมาสู่ฉัน จงนำทางฉันทุกวันทุกคืน เธอจงดลใจฉันตลอดเวลา ทั้งยามตื่นและขณะนอนหลับ จิตใต้สำนึก ฉันเกิดมาเพื่อความร่ำรวยมหาศาล เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยสถานเดียว ฉันเกิดมาเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินตลอดเวลา เงินจะหาทางมาสู่ฉัน เธอก็จะนำฉันไปสู่เงิน เงินกับตัวฉันวิ่งเข้าหากันตลอดเวลา ด้วยความเร็วสุดจะคาดคิด เงินจำนวนมหาศาลกำลังเกิดขึ้นกับฉัน โดยไม่ทันตั้งตัว เงินกำลังมาสู่ตัวฉันแบบฉับพลัน และน่าประหลาดใจเสมอ จิตใต้สำนึกของฉัน เธอจงเปิดเผยช่องทางแห่งเงินอันน่าอัศจรรย์ให้แก่ฉัน เธอจงปลุกแรงบันดาลใจและกระตุ้นประกายแห่งความคิดใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในตัวฉันตลอดเวลา เธอจงเชื่อมต่อจิตใจของฉันกับมหาสมุทรแห่งสติปัญญา อันไร้ขอบเขต ซึ่งจะทำให้ฉันพบกับช่องทางและโอกาสแห่งเงิน เธอจงนำฉันไปพบขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่งเป็นคนแรก และทำให้ฉันได้ครอบครองความมั่งคั่งนั้น จิตใต้สำนึก เธอรู้ดี ฉันเกิดมาเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ แล้วฉันก็รู้ดีว่า ฉันจะใช้เงินอย่างชาญฉลาด เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และเพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่นให้มากที่สุด และนี่คือพระพรจากเบื้องบนที่อาบลงมาสู่ตัวฉัน จิตใต้สำนึก ฉันมีความสุขมาก ฉันรู้สึกปิติในความร่ำรวยของฉัน ตอนนี้ฉันสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจแห่งความมั่งคั่งที่กำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน ฉันรู้ดีว่าอะไรที่ฉันจับจะเป็นเงินเป็นทองจำนวนมากมายมหาศาลสำหรับฉัน ฉันหาเงินได้อย่างง่ายดาย และเงินจำนวนมากก็กำลังหาทางมาสู่ฉัน อย่างมีความสุขเช่นกัน เพราะเงินเป็นของพระเจ้า ซึ่งมีมากมายเหลือเฟือไม่มีวันหมด และฉันก็กำลังเป็นเจ้าของเงินจำนวนมากเช่นว่านั้น จิตใต้สำนึก เธอจงรู้ไว้ว่าเงินหาง่าย เงินจำนวนมากหาได้ง่ายๆไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย เงินก็ไหลมาสู่ตัวฉัน ฉันเปิดรับและรักเงินทุกจำนวนที่มาสู่ฉัน และฉันก็ขอบคุณเงินทั้งหลายที่เคยมาหาฉัน ที่จากไปชั่วคราวและกำลังกลับมาหาฉัน และเงินที่กำลังอยู่ในกระเป๋าของฉันในตอนนี้ ฉันรักเงินทั้งหมดที่กล่าวมา เงินสุดที่รักทั้งหลาย ขอให้ชวนเพื่อนที่เป็นเงินทั้งหลาย มาสู่ตัวฉันในทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรทุกมูลค่า เหรียญทุกมูลค่า เช็คเงินสด เช็คเข้าบัญชี ตั๋วแลกเงิน หรือธนบัตรต่างประเทศใดๆก็ตาม ฉันเปิดรับทุกประเภทของเงิน ฉันรักเงินทุกสกุลในโลกนี้ ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันมีความสุขที่จะอยู่กับเงิน และมีความสุขที่ได้เห็นเงินในกระเป๋า และเห็นตัวเลขในบัญชีเงินฝากที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นของฉัน ที่มีอยู่ในทุกๆธนาคาร ด้วยอำนาจของพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนาจึงเป็นไปได้ ด้วยอำนาจจากเบื้องบน จำนวนเงินที่ฉันปรารถนาจึงเป็นไปได้แน่นอน ฉันมอบความไว้วางใจและมอบหน้าที่ในการนำเงินมาสู่ฉัน ให้อยู่ในอำนาจของพระผู้สร้างสรรพสิ่ง พระเจ้าผู้เป็นสากลและทรงรักทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะและไม่แบ่งศาสนา ไม่มีศาสนาที่แท้จริงสำหรับพระผู้สร้างที่แท้จริง พระองค์อยู่เหนือการแบ่งแยกและการเลือกปฏิบัติทั้งมวล และพระองค์จะประทานเงินมาให้ฉันอย่างเหลือเฟือ ฉันรู้ดีว่าการกระทำกิจการที่ถูกต้อง การประกอบธุรกิจที่ถูกต้อง การเลือกทำงานที่ถูกต้อง จะถูกสั่งการและดลใจจากพระเจ้าเบื้องบน ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นกลาง ทุกสิ่งที่ฉันทำจะเจริญรุ่งเรือง นำมาซึ่งความร่ำรวยทางการเงิน และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้คนอย่างล้นหลาม ฉันมีความสุข ประสบความสำเร็จ และร่าเริงสนุกสนาน ตลอดเส้นทางที่ก้าวเดิน ฉันยินดีที่เงินได้หลั่งไหลมาสู่ตัวฉัน และนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของฉัน และนี่คือความจริง ความจริงที่ว่าเงินนั้นหาง่าย ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดาย มากมายมหาศาล ทุกวัน ตลอดเวลา ทั้งในยามหลับและตื่น จิตใต้สำนึก ฉันขอขอบคุณเธอ ที่ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ในการนำความร่ำรวยมาสู่ฉัน ฉันขอขอบคุณสำหรับความร่ำรวยของพระผู้เป็นเจ้า ที่กำลังหลั่งไหลท่วมท้นตัวฉัน อย่างเป็นอิสระ และนำมาซึ่งเงินจำนวนมากมายมหาศาล อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉันทุกๆส่วน ที่ทำงานประสานสอดคล้องกัน เพื่อเปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวย ที่หลั่งไหลมาทุกขณะ ฉันกำลังรอรับเงินจำนวนมากมายมหาศาล ที่กำลังเดินทางมาสู่ฉัน อย่างยินดีและมีความสุข มันน่าทึ่งจริงๆ ที่เงินนั้นหาง่าย มีมากมายเหลือเฟือ ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันได้มอบความไว้วางใจให้แก่เธอ ในการนำเงินจำนวนมากมายมหาศาลมาสู่ฉัน ฉันไว้วางใจอย่างเต็มที่ ต่อความเฉลียวฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดของจิตใต้สำนึกฉัน เธอฉลาดที่สุด เธอเก่งที่สุด เธอรู้วิธีการที่ดีที่สุดในการนำเงินมาสู่ฉัน ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึกของฉัน เธอมีความร่ำรวยทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่พร้อมแล้วในตอนนี้ เธอมีข้อมูลที่เพียงพอแล้วสำหรับดึงดูดจำนวนเงินใดๆ ตราบเท่าที่ฉันต้องการ ไม่ว่าเงินจำนวนเท่าใด เธอมีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ในขณะนี้ที่จะนำเงินมาให้ฉัน เธอมีทรัพยากรครบถ้วนสำหรับสร้างเงินที่ไม่จำกัดให้ฉันแล้วในตอนนี้ จงนำออกมาใช้ในตอนนี้ และทำให้ฉันได้รับเงินทุกจำนวนที่ต้องการ ทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึก ฉันรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในวันนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับอำนาจสร้างความร่ำรวยของพระผู้เป็นเจ้า ที่กำลังทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ปรากฏตัวอยู่ตลอดเวลา และไม่มีวันหยุดนิ่ง พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ผู้เป็นกลาง และไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา กำลังวิวรณ์อำนาจพร แห่งความร่ำรวย อาบร่างกายและจิตใจฉันเป็นนิรันดร ฉันขอขอบคุณสำหรับความร่ำรวยของฉัน ฉันขอขอบคุณสำหรับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของฉัน ฉันขอขอบคุณสำหรับความมีชื่อเสียงและความสำเร็จอันโดดเด่นของฉัน ขอบคุณ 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 จิตใต้สำนึก ฉันขอบคุณพระเจ้าเบื้องบน ผู้เป็นต้นกำเนิดของพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ฉันขอขอบคุณที่เส้นทางไปสู่ความมั่งคั่ง ได้เปิดกว้างให้กับฉันในขณะนี้ พลังแห่งความร่ำรวยจากพระเจ้าเบื้องบน ได้หลั่งไหลมาสู่ตัวฉันอย่างไม่ขาดสาย พลังแห่งความร่ำรวย ได้อาบทั่วเนื้อตัวร่างกายและจิตวิญญาณของฉัน เงินจำนวนมากขึ้นมากขึ้นอย่างมากมายมหาศาล กำลังมุ่งหน้ามาสู่ตัวฉันทุกๆวัน ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งในยามที่ฉันตื่นอยู่และนอนหลับพักผ่อน เงินจำนวนมากก็ยังคงไหลมาเทมา เงินจำนวนมากคือทรัพย์สินที่ไม่จำกัดของพระเจ้าเบื้องบน ที่ส่งมอบมาให้ฉัน และมีจำนวนมากกว่าที่ฉันต้องการหลายเท่าเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ